ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาแกะกล่องรีวิวนะครับ เจ้าตัว วัดโวลต์แบตนะครับ หรือเป็นอุปกรณ์ โวลต์มิเตอร์นะครับสำหรับวัดกำลังไฟในรถนะครับ ตัวนี้สามารถติดได้กับรถ ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ สามารถติด ตั้งได้นะฮะ ผมสั่งซื้อมาในราคา 91 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยครับ ข้างในก็จะมีอุปกรณ์มาให้ มีแค่นี้นะครับ มีเป็นซองมาให้1ซอง นะครับ ดูว่ามีอะไรให้มาบ้าง ข้างในมีกาว 3M มาให้นะครับ เป็นแผ่น แล้วก็ เป็นตัวเกจวัดโวลต์นะครับ สภาพค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเรา จะไปลอง แตะกับ แบตรถดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้ไหม เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับมาดูวิธีการติดตั้งนะครับ ก่อนอื่นผมจะทดสอบก่อนว่า ตัวเกจมันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ผมจะใช้วิธีการง่ายๆนะครับ โดย เอา สายไฟ2เส้นสีดำกับสีแดงนะครับ ไปจิ้มที่ขั้วแบตดูเลยนะครับ แต่วิธีการจิ้มนะครับของไฟรถนะฮะ ให้เราแตะขั้วลบลงไปก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาขั้วบวกไปแตะนะครับ ตรงนี้นะครับขึ้นแล้ว แปลว่า ใช้การได้นะครับ ทีนี้วิธีการต่อของผมนะครับ ผมจะ เอาไปต่อกับปลั๊กของไฟท้าย นะครับ ซึ่งผมว่าวิธีการนี้มันง่ายนะฮะแต่ว่า ไฟนี่จะน้อยลงมานิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ ตัว เราดูมาจากสายของไฟเลี้ยวของไฟท้ายนะครับ สังเกตที่กล่องจะมี กล่องควบคุมตัวนี้อยู่นะครับ เราไล่มาดู สายของไฟท้ายนะครับจะเป็น3เส้น สีดำขาวแดงนะครับอันนี้คือของไฟท้าย ถ้าอันนี้จะเป็นของไฟเลี้ยวนะครับ ก็ตามสีเลยครับ สีดำก็คือขั้วลบ สีแดงก็คือขั้วบวก เวลาเราเปิดกุญแจไฟเข้า ก็สัญญาณก็จะติดนะครับทีนี้เดี๋ยวเอาตัว เกจวัดไปติดในที่ที่เราต้องการนะครับอยากติดตรงไหนก็แล้วแต่ตัวนี้ผม ได้ทำการติดไว้แล้วนะครับ วิธีการ ติดตั้งของผม วิธีการติดกาวของผมนะครับผมจะใช้ไฟแช็กลน ตรงนี้ก่อนนะครับ แกะออกนะฮะ ผมจะติดไว้ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ไฟแช็กลนกาวสองหน้าก่อนนะครับเวลาก่อนที่ผมจะติด มัน จะติดแน่นขึ้นนะครับ โอเคครับผมติดไว้ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะ โอเคทีนี้ผมได้ทำการ เก็บไล่สายไฟมาไว้แล้วนะครับ แต่ว่าของผมมันจะยาวไปหน่อยนึง ผมก็เลยต่อสายไฟแล้วนะครับ อันนี้ที่เห็นมันเป็นสีเดียวกันคือ ในตัวของเกจมันจะไม่เป็นสีนี้นะครับมันจะเป็นสีดำแดงนะครับ แต่ผมได้ทำการต่อแล้ว mark ไว้แล้วอันนี้คือสายลบผม mark ไว้นะฮะ อันนี้ผมทำเอง ผมก็จะมาเสียบเข้ากับปลั๊กของ ไฟท้ายนะครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้ายังไงไฟท้ายติด ไฟอันนี้ก็ต้องขึ้นนะครับ ตัวนี้คือสายลบที่ผมมาร์กไว้เมื่อกี้นะครับ ผมก็จะยัดเข้าไปตรงช่อง สีดำๆนี้นะครับ ตัวนี้ก็เอาแบบวิธีง่ายๆนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะ อันนี้ก็ช่องสีแดงนะครับ เป็นไฟบวก เสร็จแล้วก็ต่อปลั๊กเข้าไปเหมือนเดิม ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเกจนะครับ ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า ก็แค่ลองเปิดกุญแจดูนะครับ มาแล้วนะครับ
ไม่พอผมนี่แหละทาง โอ้มันปึ้งเลย มันโค้งไว้เลยนะโต โอ้ถึงว่ามันเยี่ยมสุดดากมัน